ไปนู่นแล้ว มาหาพี่เต้หน่อยครับพี่เต้อยากโดนกินครับ กินพี่เต้คนเดียวพอนะครับไม่ต้องกินผม เฮ้ยพี่ระวังเฮ้ย ระวัง <laughs> ระวังตกห้างนะพี่
ยืนไม่ได้เลย โอ้โห
ใจเย็นพี่ใจเย็น <laughs> อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยอย่าขยับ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  ผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับถ้าพี่เต้ตกลงไปเนี่ย โดนเสือสมิงคาบไปกินแน่นอนนะครับทุกคนนะ กลับมาแล้ว
อะไรวะ
ฮะ เสือสมิงกัดไม่เข้าแน่นอนนะ
นี่
มีแต่ของขลังนะครับ
ใช่ ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วพี่
เฮ้ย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 พี่พี่พี่เฮ้ย
ใครไปน่ะว้ายเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวพาเลย
เฮ้ยอย่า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 
แจ็ค
อย่าพี่พี่พี่ใจเย็นใจเย็น
ไม่รู้ ให้จะตาย
อย่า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  เฮ้ยเดี๋ยว ห้างขยับครับทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในป่านะครับแล้วก็ตอนนี้นั่งอยู่บนห้างนะครับ วันนี้ก็กลับมากับพี่เต้อีกนะครับทุกคนนะ อยู่ข้างหลังผมนะครับนะ ก็มานั่งห้างด้วยกันนะทุกคนในค่ำคืนนี้ผมพาพี่เต้เนี่ยขึ้นมาบนห้างนะครับ ห้างตรงนี้ก็ยังคงมีสมิงเนี่ยอยู่แน่นอนนะครับ ไม่รู้ทุกคนตั้งแต่เย็นลงมาเนี่ย ไอ้มันลงแมลงพวกนี้ไม่รู้ว่าร้องอะไรแบบนี้นะ ปกติที่ผมเคยมาที่นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเงียบกิ๊บเลยนะทุกคนนะ แต่วันนี้เหมือนมีเสียงอะไรที่ มันผิดปกติมากๆเลยนะคล้ายๆกับฝนจะตกนะครับที่นี่นะ ช่วงเวลาที่ฝนตกเนี่ยก็จะมีเสียงร้อง มันลงแมลงพวกนี้นะครับทุกคนนะกบเขียดนะ โอเคทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ย จะส่องไฟไปบริเวณรอบๆนะครับนะสังเกต ดูนะครับว่า เสือสมิงตัวนี้ยังอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับนะ ถ้ายังอยู่ที่นี่นะครับต้องเข้ามาในป่าตรงนี้แน่นอนนะ เฮ้ย โอ้ไม่มีอะไรครับทุกคนนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวส่องไฟไปดูบริเวณรอบๆนะครับ นี่ทุกคนบรรยากาศ รอบๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อากาศวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่ จะเย็นหนาวเย็นเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยใครวะจะ
เฮ้ย ห้างจะพังแจ็คไม่ขยับเยอะดิ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย
เฮ้ย
โหทุกคนมันมาแล้วครับมันมาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ย หรือ มันแปลงกายเหมือนคนเมืองหรือวะพี่เต้
มันอยู่ไหนวะ
นู่นไงนู่นไง
ไปกันดิ
ทุกคนวันนี้ สมิงแปลงกายเหมือน เป็นคนเมืองเลยครับใส่หมวกกันน็อกมาด้วย
ใครวะ
พี่เต้ลองถามไปมาทำไมที่นี่ครับ ทุกคนในป่าแบบนี้ จะใส่หมวกกันน็อกมาแบบนี้ไม่ใช่นะครับ
แจ็คลองทำดิ
ฮะ สวัสดีครับพี่
เขาเรียกว่า
แล้วก็กวักมือเรียกครับพี่ พี่ไม่ลงไปหาเขาหน่อยอะ
แจ็คไปเลย
<coughs>
แจ็คลงไปกันดิ อันนี้โชว์มั้งดิ
ผมเนี่ยตัวผอมนะเสือสมิงกินไม่อิ่มครับต้องให้พี่เต้ลงไปนะนี่ทุกคนดูพี่เต้เนี่ยตัวอ้วนนะ
อือฮึ
เสือสมิง ชอบมากกว่านะครับ
มัน ผมนี่ขึ้นลงต้นไม้ช้านะก็เลยไม่อยากลงเอาหายไปไหนวะ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย
คือ
ทำไมมันไวจังวะ
ถ้าเสือสมิงเนี่ยได้กินพี่เต้ไปเนี่ยน่าจะอิ่มมากกว่านะทุกคน
มันโบกมือเรียกแจ็ค
ไม่ต้องกินผมแล้วครับกินพี่เต้คนเดียวพอ
อะไรไม่คนอะไรไม่มีไฟแต่ว่าเดินได้เดินถูกวะ
อ๋อ มันไม่ใช่คนปกติแล้วพี่ แปลงกายมาแน่แหละดูแล้ว
แจ็คเอ้ยแจ็ค ตกมือ
ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหทางยังไม่แน่นเลย
<laughs> ระวังตกนะครับพี่เต้ ไปไหนอ่ะ ไปไหนครับพี่
ไปนู่นแล้ว
ไปนู่นแล้ว
อ๋อ
อ้าว
หายไปเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปแล้ว เข้าไปในป่านู่นแล้ว
อ๋อ
หายไปแล้วอ่ะ
ผม มาหาพี่เต้หน่อยครับพี่เต้อยากโดนกินครับ กินพี่เต้คนเดียวพอนะครับไม่ต้องกินผม
อัดดี
ครับทุกคนนะ ผมจะหลอกล่อให้เสือสมิงตัวนี้เข้ามานะ บอกว่า ให้มากินพี่เต้คนเดียวนะครับไม่ต้องมากินผมนะ
หายไปเลย
อ๋อเสียงปรบมือพี่เต้ ไม่รู้ว่าเขาดีใจอะไรครับ ทุกคนเหมือนเขาดีใจอะไรบางอย่างนะ เสียงปรบมือ เฮ้ยพี่ระวังเฮ้ย ระวัง <laughs> ระวังตกห้างนะพี่
ยืนไม่ได้เลย โอ้โห
ใจเย็นพี่ใจเย็น <laughs> อยู่เฉยอยู่เฉยเฉย อยู่เฉยอย่าขยับอย่าขยับอย่า
ขยับไปเลย
อย่าขยับอย่าขยับ
โอ้ขยับไม่ได้เลยอะ
ขยับอยู่เฉยอยู่เฉย ก็เดี๋ยวผมเกาะต้นไม้ก่อน
แจ็ค เอาตัวรอดคนเดียวนะ
ระวังระวังตกนะ
รอดคนเดียวนะ
นะทุกคนถ้าพี่เต้ตกลงไปเนี่ยเสือสมิงเข้ามาเฮ้ย เสียงขู่อะพี่ ระวังครับพี่ระวังระวัง นะ ผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับถ้าพี่เต้ตกลงไปเนี่ย โดนเสือสมิงฆ่าไปกินแน่นอนนะครับทุกคนนะ
สมิงนี่มันไม่มานี่วะ หายไปไหนวะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่มันต้องกลับมาอีก เพราะว่ามันรู้ว่าหมายมันอยู่ตรงนี้แล้ว ดูแล้วเขาอยากกินเราสองคนแน่นอน
เฮ้ย ขยับไม่ได้เลย
อย่าขยับนะพี่อยู่เฉยๆ
ไม้เล็กมากเล็กเลย
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
จริงมันน่าจะพลาดไม้แบบนี้นะ
ๆใช่ครับ
คือแจ็คเอาตัวรอดอยู่นู่นเลย ฉลาดเกิน
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
จริงๆนี่กูจะรอดตรงนี้
ๆไม่เป็นไรครับมันไม่สูงเท่าไหร่นะ
ไม่สูง
ถ้าพี่เต้โดนเสือสมิงฆ่าไปนะทุกคนผมจะรีบลงไปช่วยเลยนะครับ นะ ผมจะไม่ทิ้งพี่เต้ไว้คนเดียวนะครับ พี่
หายไปแล้ววะ
พี่เต้ลอง ถามไปไหนแล้ว
ไม่รู้ดิหายไปเลย
ฮะ เฮ้ยหรือว่าเขาเป็นผีต่างชาติวะพี่
ไม่รู้
ฮะ
หายไปเลย ทุกคนก็เป็นป่า แต่ว่า มันหายไปทางเนี้ยทางที่รกมากเลย คือหายไปเลยอ่ะ ไม่ไปไหน เราปิดไฟนั่งซุ่มรอบๆ
เอาลองปิดไฟนั่งซุ่มดูพี่ เอางั้นดีกว่าเนาะ
เดินเบาๆดิ
ฮะ
เดินเบาๆห้างนี้แข็งแรงมากเลยทุกคนผมเหยียบหักเลย
ได้พี่ได้
ไม้ตองอยู่ข้างล่างนู่นนะ
ครับทุกคน เดี๋ยวผมแล้วก็พี่เต้เนี่ยจะปิดไฟแล้วนั่งเงียบๆนะครับนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยเสือสมิงตัวนั้นเนี่ยไปไหนแล้วนะครับ เหมือนเขามาทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่า
เฮ้ย
วู้ วู้ ชื่ออะไรครับ อยากกินพี่เต้ไหมครับ
อร่อยมันอ้วนๆ
ถ้าอยากกินก็มาที่ห้างนี้เลยครับ
ใช่รีบมาเลยนะ ถ้าอยากกินแบบอร่อยอร่อยนะมัน
อืมนะ
เนื้อติดมันนะ
โอเคพี่เต้พูดเองนะผมไม่ได้พูดนะ
แบบมีเดียมแรเนี่ย
ครับ
มาเลยนะ
ครับผม
หรือว่าอยากกินแบบเนื้อล้วนๆติดกระดูกก็แจ็คเลยนะ
เอาเนื้อติดมันดีกว่าครับดีกว่า
ติดกระดูกเนี่ยก็แท้อร่อยมันๆนะ กินไหนวะ
เอากินแบบมีมันดีกว่าครับต้องกินพี่เต้คนเดียวครับ
แจ็คลองปิดไฟวะ
ปิดไฟพี่ปิดไฟดู
ไฟเพื่อมันมา
เฮ้ยมันมีเสียงมาป่ะพี่ มีเสียงมา
เฮ้ย
มาแล้วพี่กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไปนู่น
กลับมาแล้ว
เอาอะไรวะ
มาไม่ถึงเลยนี่
หายไปเลยอีกละ
สงสัยเขาจะหิวเรามากนะผมดูแล้ว เพราะว่าเขาจะไม่ไปไหนนะครับทุกคนนะ
เพราะว่า
เขาจะวนเวียนอยู่บริเวณใกล้ๆห้างนี่แหละพี่
ใช่เพราะว่าเขาไม่กล้าขึ้นห้างนะทุกคน
ใช่
ถ้าเขาขึ้นมาเขารู้ว่าเขาตายแน่นอน
ทำไมครับ
เพราะว่าแค่เราสองคนนี่ก็เกือบแล้ว นะครับผมเกือบไปกองมันข้างล่างแล้วนะครับผม นะถ้า สมิงไทยดำเนี่ยขึ้นมาทุกคนนะสมิงหรือว่าเป็นไกลเนี่ยขึ้นมา ผมบอกไว้เลยว่าด้องนะทุกคนตาย ถ้ามันขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันเหยียบตรงนี้ปุ๊บมันจะลงไปข้างล่างปุ๊บโดนนะ ข้างล่างนู่นเลยนะผมบอกไว้เลย
เอางี้ครับเอางี้พี่เต้ลองลงไปไหม
ได้
ฮะ
ลองไหมลองไปสู้กับมันหน่อยไหม
ไม่รู้ครับ
แต่มันหายไปแล้วดิ
หายไปไหนเอ้า ไม่รู้ไปไหนแล้วพี่
ลองไปสู้กับมันไปดูมันหน่อยดิลองถือกล้องดิ
ฮะ
ถือกล้องให้หน่อย
ถือกล้องพี่เต้เอาจริงเหรอ
เออ ให้มันกิน
จริง จริงป่ะเนี่ย
เนื้อติดมันนะเพื่อมันไม่ชอบไง
โหทุกคนเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนแป๊บหนึ่งนะ โอเค พร้อมแล้ว
เดี๋ยว เก็บของดีเอาของดีไปด้วยก่อน ต้
เอาไปด้วยพี่
องโชว์ของดีขึ้นมาก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวโดนกินไปแล้วไม่คุ้มครับ
ใช่ ของดีผมเยอะ
ไหนครับขอดูหน่อยครับ โอ้โหเต็มกระเป๋าเลยทุกคน นะ
อุ้ย
เฮ้ย นะนี่ครับทุกคนนะ
นี่ นี่ อันนี้จะเยอะหน่อย
ฮะ เสือสมิงกัดไม่เข้าแน่นอนนะ
นี่อันนี้
มีแต่ ของขลังนะครับ
ใช่ อันนี้ก็
นี่ มีแต่
นี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่
ไม่
นะทุกคน
นี่แหละ
บ้า
อันนี้เลยน่าจะดีที่สุดแล้วผมดู
ใช่
อันนี้น่าจะขลังที่สุด
จะมีของดีเยอะแต่ว่ามันเดี๋ยวมันจะหนักเนี่ยมันจะวิ่งไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้ววิ่ง
เฮ้ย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 พี่เฮ้ย
เฮ้ย ใครวะน่ะว้ายเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ยอย่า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 
แจ็ค
อย่าพี่ใจเย็นใจเย็น
ไม่รู้ ให้จะพัง
อย่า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  เฮ้ยเดี๋ยว ห้างขยับครับทุกคนครับ เฮ้ยเฮ้ย
ผมอยู่เนี่ยมันวิ่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ผมว่าแล้วพี่เขาอยากจะกินเรานะ
โหเมื่อกี้นี้ดีนะฮะ
ใช่ใช่เขาจะทำให้ห้างเราพังแล้วให้เราตกลงไปครับ แล้วจะกินเราสองคนเนี่ย
หายไปอีกแล้วอ่ะ
หายไปอีกแล้ว
ไม่คืนนี้เดี๋ยวผมจะลงไปกระโดดถีบเลยนะ
ถ้ามาอีกรอบพี่เต้ลงไปสู้เลยนะ
ใช่
โอเคครับ
โอ้ แต่เมื่อกี้เนี่ย นะทุกคนถ้าเรายังอยู่ตรงห้างนะ
โอ้
ผมบอกเลยมีสิทธิ์เป็นอาหารมันแน่ๆ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้
นะทุกคนเพราะว่าห้างนี้มันเก่ามากแล้วนะครับนะแล้ว เหมือนกับว่าจะมาทำให้ห้างเราเนี่ยพังแล้วให้เราตกลงไปนะครับ แล้วจะกินเราสองคนนะ
จะโชคร้ายนะเพราะว่าห้างเรายังแข็งแรงอยู่
ครับ แต่แบบผมเนี่ยตัวผอมนะทุกคนเสือสมิงกินไม่ชอบนะครับ ชอบคนอ้วนๆติดมันมากกว่านะ
ใช่ จะลงไปเคลียร์กับมันหน่อยนะ
โอเค
ตัวมันเล็กกว่าผมหน่อยนึง
นะ
เดี๋ยวไปดูหน่อยกินวิ่งไปทางนู้น
พี่เต้บอกว่าขนาดตัวเนี่ยเล็กกว่าพี่เต้หน่อยนะ
หายไปไหน
พี่เต้น่าจะเอาอยู่นะพี่ ถ้าเอาไม่อยู่ก็ตะโกนเรียกเลยนะ
เฮ้
โอเค
การมันหน่อยดิ
ดูครับว่า
ของดี นี่
ทุกคนนะจะแน่สักแค่ไหนนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวจริง
พี่เต้ท้าให้ออกมาเลย
เฮ้ย นะวะ เออ อยู่ไหนวะ ไอ้แจ็คหายไปไหนวะ
ไม่รู้แล้วพี่ ระวังหลังด้วยนะ
หายไปแล้วไม่เจอว่ะ
หายไปแล้วใช่ไหม ระวังหลังด้วยพี่
หายไปจริงวะ แสดงว่าพระนี้ของแท้ แสดงว่าพระนี้ของแท้เนี่ย
เนาะ ถ้ากัด
หายไปเลย
น่าจะกัดพี่เต้ไม่เข้าอ่ะผมรู้แล้วเพราะว่ามีแต่ของขลังนะครับทุกคนนะ
แท้หน้านี้
แท้ในตัวเนี่ยไม่รู้ว่ามีพวกน้ำมันที่ซักมาหรือเปล่านะ
เฮ้ย อย่าขยับเยอะดิ
อย่าส่องไฟเข้ากล้องนะพี่แสบตาอยู่
ไปไหนวะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน มันหายไปว่ะ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
อันตราย
อันตรายอันตราย ขึ้นมาก่อน ค่อยๆขึ้นเนอะ
แต่กู ว่านี่ สมิงไพรสมิงดำนี่มันน่าอันตรายเท่าห้างอันนี้วะ อันนี้มันอันตราย
ก็ขึ้นระวังระวังหน่อยนะ เมื่อกี้ก็เสือสมิงเนี่ย มาขู่เราแล้วรอบหนึ่งนะ เหมือนจะทำให้ห้างเราพังพี่เอาตัวเนี่ยชิดต้นไม้ไว้นะ
เฮ้ย แกเอ้ย ตรงๆไปเนี่ยอาหารเป็นสมิงชัดๆเลยเนี่ย
ห้ามตกเด็ดขาดพี่
ดูดิจะ
คือ
ทางคุณมีได้เลย
ผมจะบอกอะไรให้นะ จังหวะที่เราตกลงไปเนี่ยมันเป็นจังหวะที่เราเผลอใช่ไหม
เฮ้ย
จังหวะนั้นแหละครับทุกคนที่จะทำให้เสือสมิงเนี่ยมีอาคมนะแล้วก็กิน เราสองคนเนี่ยเข้าไปได้ ถึงของจะขังแค่ไหนก็เอาไม่อยู่นะพี่ พี่เชื่อผมไหม
ใส่อาจารย์ที่เดิมวะ ดูดิ มีการขยับเยอะเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เราปิดไฟแล้วนั่งเงียบไปเลยพี่ ดูซิว่าจะมาอีกหรือเปล่า ปิดไฟไปเลยพี่ โอเคนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมกับพี่เต้แล้วก็ จะปิดไฟกันนะครับ เราจะนั่งเงียบๆอยู่บนห้างนี้นะครับ ไม่รู้ว่า เสือสมิงตัวนี้ยังมาหรือเปล่านะ โอเคนะครับทุกคนครับนะ ตอนนี้ผมแล้วก็พี่เต้ก็ นั่งอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วนะทุกคนเมื่อกี้ก็ผมก็ได้พักกล้องไปแล้วนะครับ พี่เต้ก็ง่วงนอนแล้วนะ
เดี๋ยวว่าแล้ว
เสือสมิงตัวนี้คงจะกลัวของขลังพี่เต้นะครับ
ใช่หายไปเลย
ใช่อาจจะกินพี่เต้ไม่ได้นะเพราะว่าพี่เต้มีของขลังอยู่ ว่า อาจจะกัดไม่เข้าอย่างนี้นะครับทุกคนนะ ก็เป็นไปได้นะครับทุกคนนะ
วันนี้ถ้าผมบอกถ้าผมโชว์อะไรแล้วมันคึกคักขนองเนี่ย
ครับ
ผมจะหนังเหนียวไง บอกเลยว่าถ้าผมหนังเหนียวเนี่ยก็
นะ
สูงสมุงสมิงเนี่ย ผมรอฟันหักหมดนะทุกคน
ใช่ นั่นแหละครับทุกคนนะ
ใช่มันเลยก็ไม่กล้ามานั่นแหละครับผมก็ง่วงนอนมากเลยเนี่ย
ใช่ เสือสมิงกลัวฟันหักนะครับทุกคนนะเลยไม่กล้ามากินพี่เต้นะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ เพราะว่าถ้าไขมันผมเนี่ยมันยืดหยุ่นมันเหนียวมันหมอกฝรั่งนะ
อ๋อครับ
เคี้ยวยังไงเคี้ยวไม่เข้านะครับผม
ครับผมโอเคทุกคนนะเดี๋ยวผมกับพี่เต้ก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับนะเสือสมิงตัวนี้ไม่น่าจะมาแล้ว ก็ ฝากไปติดตามพี่เต้ด้วยนะครับทุกคนผีน่ารักนะครับ
พี่น่ารักนะครับผม
นะ
เป็นช่องใหม่ครับผม
ครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับนะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับโชคดีทุกคนนะครับ
ถ้าคุณชอบ ความหลอนความบันเทิง ความสยดสยองคนลุก ขนตุด ตั้งนะครับ <laughs> ก็ติดตาม
<laughs>
ช่องแจ็ค
ผีน่ารักด้วยนะครับ
ผีน่ารักก็แจ็ค เล่นกับผีนะครับผม
โอเค